อืม
เสร็จแล้วจ้าหมูหันหนังกรอบสูตรพริกเกลือตัวนี้ไซส์ใหญ่จุกๆ10กิโลเลยนะคะราคาเพียง 2,600 บาทเท่านั้นคุณลูกค้าท่านนี้สั่งไปฉลองวันเกิดบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยจ้าจะวันเกิดงานเลี้ยงหรืองานฉลองไหนๆก็ฟินได้ทุกโอกาสเลยนะคะ สนใจสั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะจ๊ะไรเดอร์พร้อมเสิร์ฟความอร่อยถึงหน้าบ้านแล้วกรอบๆร้อนๆหอมๆพร้อมกินเลยจ้าโทรสั่งได้แล้ววันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ